สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้นะคะเรา
น้ำตาลเยอะมันยืมสักโล
หยิบเลยป้าน้อย เจ๊น้อยซอยสิบแปด
จากน้อยซอยสิบแปด โทรหาคุณมีเขาก็ไม่รับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเอ่อ เมนูไม่ใช่เมนูสิ เป็นแบบว่าเขาฮิตกันมานานแล้วแหละ แต่ไม่มีโอกาสได้ทำนะคะ เป็น ไข่แดงดองน้ำปลานะคะ ผิงเลือกไข่ของตัวนี้มันน่าจะกินสดได้นะซื้อในเซเว่น ยี่สิบแปดบาท เดี๋ยวลองดูนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน นั่นมันน่าจะกินสดได้นะคะเนี่ย ผิงก็เขาฮิตกันมานานแล้วแหละ แต่ผิงก็เพิ่งจะลองทำ ลองดู อันนี้เป็นการแยกไข่ อันนี้มือล้างแล้วนะคะ ปึ๊บปึ๊บ อย่าแตกเด้อ มียิ่งมีน้อย เอ้ย แตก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 แล้ว ลูกแรกผ่านไปแตกนะคะ แตกแล้ว อันนี้ก็เอาไว้เจียวเป็นไข่ดาว เดี๋ยวลองลองไปแยกใหม่นะคะ <laughs> สรุปนะคะ ได้หนึ่งลูก หนึ่งฟองนะคะ <laughs> จากสี่ฟองที่ซื้อมา สรุปอันนี้จะได้ไข่เจียวให้แก้มกิน <laughs> คอยดูใน YouTube เขาบอกว่า อย่าแตกเด้อแหงมีหน่วยเดียวนึง ใส่น้ำปลาลงไป เรามีฟองเดียวเราก็ต้องใส่เยอะ ใส่น้ำตาลลงไป ปกติแล้วเขาใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ เราไม่มีแล้วก็นี่ ใส่ไปนิดนึง ไข่เว้ยเนาะ วาสนา แล้วก็ใส่ น้ำเปล่า ลงไปหน่อยนึงพอ <laughs> แต่หัวเนาะ เรามีพริกกระเทียมหั่นไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งไฟเคี่ยว สรุปแล้วนะคะ ได้ ได้ไข่หนึ่งฟองค่ะ อันนี้จะเอาไปเจียวทอด ตอนนี้น้ำราดของเรานะคะ ไม่หม้อเลยค่ะ <laughs> หล่มเหลววิลี เมนูนี้ <laughs> โอ้ เตะหัวเลย นี่มันเย็นแล้วนะคะ เย็นในระดับหนึ่งแล้วก็เทลงไป พอ โอ้ยใส่หลายหด หนึ่งฟองพอ พริกกระเทียมที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ลงไป ลองดู ไม่เสียหาย อย่าแตกนะลูกเด้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะคะ ปิดฝา แช่เย็นจ้ะ โอ้ย ลมเร็วลมเร็ว แช่เย็นให้หน่อยค่ะ <laughs> ไอ้แกมหัวลอยไอ้แกมบอก ไปอย่าทำแรงเดี๋ยวมันหัก
แล้วมันหักคืออะไรวะ
เออมันแตกมันแตกมันเหลือลูกเดียวเดี๋ยวเขาจะเจียวเจียวไข่ให้กินนะคะวันนี้มัน
กูสิเป็นจะสั่นเลย
<laughs>
คือหลายเป็นทุกที่
ล่ออีกมืออื่นพี่น้องล่อซิมถือดีๆถือดีๆเคเคทำมันแสบเช็ดอีก
เออกระถือดีอยู่
มาพี่น้อง <laughs> ทำไอ้
อะไร
ไข่แดงดองน้ำปลา มาเบิ่งใกล้ๆซื้อมาสี่ฟองแม่งแตกหมดเลย
มันได้แล้วเหรอเนี่ย
ได้แล้วดองวันเดียวอันนี้มีตำกล้วยนะจ๊ะวันนี้กินข้าวเจ๊น้อยซอยสิบแปดตำมา
มีเม็ดสตอเห็นบ่นี่สตอ น้ำพริก
วันนี้อาหารแบบ
กะปิ
บ้านๆค่ะ
บ้านๆมาก มีลูกเดียวนะคะดูดู
กะปิค่ะ
มันได้แล้วเหรอเธอ
ได้แล้วเขาดองวันเดียวนี่แหละ
เธอขนมจีนตั้งหกสิบเก้าบาทบุฟเฟ่เขาขายแล้ว
อยู่ใส
ที่ไหน
นั่นแหละ
นะเดี๋ยวมาแรง
บิ๊กซีแหละ
เดี๋ยวมาแรงจะไปจวด
เออ
ลองเบิ่งพี่น้องเขาว่ามันแสบแต่ว่าบ่มีปกติเขากินกันจิ้มซีฟู้ด
เขาว่าแซ่บเหรอ โอ้
อืม
โอ้โหมันจวดหกสิบเก้าบาท ลองไปกินที่อร่อยเปล่า
เป็นไง
อืม อืม อืม
กูข้อแข็งแล้ว แสบบ่
หนึบหนึบมันมัน
บ่
อืมไข่แดงดองน้ำปลา
มันมันมัน
มีฟองเดียว
กี่ทีเนาะมีฟองเดียว
แตกหมดเลยเมื่อวานทำอ่ะ
อืม
ไปเลยพี่น้องใช่เดี๋ยวมือหนาให้ดินอีก
ไข่ไข่ไม่ดีเปล่า
ไข่ซีพีอ่ะซื้อไข่ซีพีมาทำ
ไข่